ภาพช้านะครับ ยกที่แล้วเกินครึ่งทางมาแล้วก็เป็นยกที่7ลูกนี้ครับโอ้จังหวะเข้าครับซ้ายกับขวาเข้าไปใกล้กันก็ศีรษะ โมงกันกลางอากาศครับเมื่อสักครู่ ร้าน CP Fresh Mart เป็นร้านอาหารสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณนะครับท่านที่หิวเมื่อไหร่ครับกด1788นะครับ1788บริการส่งถึงบ้านเลยครับขอบคุณ CP
มาสู้กันต่อนะครับบนเวทียก8ทีแรกๆก็นึกว่า จะไม่ยาวแต่ต่อยแล้ว ไม่ง่ายนะครับดูแล้วโครงเคงโครงเคงต้องออกหมัดเยอะและทนด้วยนะครับ kokawa
ร่างกายดีนะครับสภาพร่างกายของ kokawa ค่อนข้างฟิตครับดูนะครับความเร็วยังสม่ำเสมอครับแต่ว่า ออกหมัดน้อย
สไตล์การชกนี่เหมือนไนโตะไดซึเกะเลยครับซึ่งเป็นคู่รักคู่แค้นกับเจ้ากรพงศักดิ์เล็กเนี่ยแหละครับปะทะกันมาทั้งหมด4ครั้งเจ้ากรเอาชนะได้2พลาดท่า1ครั้งแล้วก็เสมอ1ครั้งนะครับ
นี่ครับความไวครับทำให้ จากการจะโดนหนักกลายเป็นโดนเบาผ่อนหนักให้เป็นเบาแล้วครับkokawa ออกหมัดคล้ายๆสากลสมัครเล่นนะครับ โดนซ้ายเต็มเลยครับนะ หน้าหงายครับหมัดนี้ชัดเจนมาก
เอาไหม เอาไหม เวลานี้เท่าที่มองแล้วเนี่ยน้ำหนักหมัดของkokawa ยังไม่มี ฤทธิ์แล้วนะครับชักจะไม่เอาซ้ายหมัดหนึ่ง ทำเป็นเอียงกระเทเล่ พงศักดิ์เล็กไม่ตามนะครับยังไม่ตาม
นักชกญี่ปุ่นนี่โดนไปเยอะนะครับแต่ว่ายังเก็บอาการได้ดีนะครับซ่อนอาการเก่งโอ้โห
โอ้เมาโอ้โอ้โอ้
เมาครับเมา
ขาปั
เมาเมาเมา ปัดปัดปัดแล้ว
ดเลยครับซ้ายของพงศักดิ์เล็กเมื่อสักครู่
แม่แต่ว่าหัวใจต้องยอมรับหัวใจนี่เกินเลยนะครับ
ก็เรียกว่าโดนซ้ายจนเอียงนะครับภาษามวยว่าอย่างนั้น เมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวหลังโฆษณาชมภาพช้าครับเจอซ้ายเจ้ากรถึงเอียง ยกนี้เราแม่นขึ้นนะครับน้ำหนักก็ดีขึ้น ยก8ปลายยกครับ
เอาคุมเกมแล้วนะครับตอนนี้
เอาละครับลำตัวโคกาว่า โดนแล้วมีสะดุ้งสะดุ้งนะครับ
มิสเตอร์ลู
ไล่เข้าเชือกลงลำตัวครับเอาละครับ
โอ้ สองหมัดซ้ายลำตัวลำตัวลำตัวก่อน
เห็นทางแล้วนะครับว่าลำตัวของkokawaนั้นเริ่มมีปัญหา
เล่นล่างก่อนพงศักดิ์เล็ก ล่างแล้วก็ขึ้นบน ล่างแล้วขึ้นบนเอาไปแล้ว เอียงแล้วเอียงแล้วนะครับตาม ตามเลยโอ้โหแต่ยังรัวมานะครับkokawa เอารัวมาแล้วรัวมา
ยกนี้ได้เยอะเลยครับ
โอ้โห
ได้ทั้งแรงเชียร์และก็ได้ทั้งพลังที่โอกาวานั้น
เอา
หายไปด้วย
กำลังหมุนแล้วยังโมโห